หมอมาจากอยู่ที่ไหน
ขอนแก่น
ชื่ออะไร
ขอนแก่นราม
หมอนวดอ่ะ
เออ
เขาเป็นนวดแผนโบราณเหรอ
ฝนครับฝน <laughs> ตกแบบกวนๆเฉยๆนี่โอ้ย ฝนตกครับ <laughs> มาแม่นตกดอกฝนลิ้น เปลี่ยนหน้าเซ็งมาเลยวัยรุ่น
เราก็อย่าไปเร็วมากก็ไปก็ได้มั้งเนี่ย
ตกมาตกมาแห้ง เบรกก็ไม่อยู่ โอน
ไปแล้ว
แล้วงั้นนะ แว่นตก
ไปวันนี้
ปุ่นไปถ่ายมันจ้าปุ่น แจ้งข้อปุ่น
กลัวอะไรคนเนี่ย มาพอกันแล้วลุยเลย
กลัวไม่กลัวหรอกกลัวแล้วกลัวรถพัง
รอที่ร้อยอาร์เรื่องที่ไหนกูตามมันขึ้นมาแล้ว
เขาแหม่ลูกแก้จะเราเขาแยกกันลงครับ
ไปหาหมอ ขอนแก่นราม
หมอมาจากที่ไหน
ขอนแก่น
ชื่ออะไร
ขอนแก่นราม
หมอนวดอ่ะ เขาเป็นนวดแผนโบราณเหรอ
ตอนนี้ก็ถึงแก้งคอแล้วครับ อยากกินกาแฟฮอนเดย์
น้ำมันต่อฟองมัน
บอกแล้วขอโทษไปแล้ว เละ
น้ำที่พักล้างรถเลยนะ
นี่เรามากินกาแฟร้อนกันนะ
อ๋อเอออย่าไปขี่แล้วดิรถอ่ะ
นะครับก็หอดบ้านเรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> ดูสภาพ แบบว่า ใช้ได้เลยนะครับ เยี่ย จักรยานก็คงต้อง เดี๋ยวล้างเบื้องต้นไปก่อนนะครับถ้าเกิดกลับเอามาปั่นอีกมีเสียงออดๆแอดๆอีกคือ ต้องเอาไปหาหมอละ <laughs> ต้องไปหาเฮียเมงละ โอ้ยสภาพ ขันมันตกก่อนออกไปนี่ก็บ่ไปเลยพี่น้อง แต่นี่ออกไปบักไกลเรามันก็ค่อยๆตกก็เลยเละแบบนี้ละ สำหรับวันนี้ภารกิจ100 โลก็ไม่สำเร็จครับผม เปียกมันจืดอันตรายด้วยครับ ก็สรุปว่าถึงบ้านปลอดภัยเป็นโอเควันนี้เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าว่าเราจะปั่นไปไหนหรือจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนกันดีสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับผมบ๊ายบาย